สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ สำรองประจำกองและก็กองหนุนสำรองก็คือสมาชิกที่ยังไม่ได้รับการฝึกหัดและอบรมนะครับอส.สำรองนะครับถามว่าได้รับการฝึกหัดอบรมหรือไม่นะครับเขาก็มีการฝึกหัดมีการอบรมแต่มันไม่ใช่หลักสูตรนะครับไม่ใช่หลักสูตรจัดตั้งเพราะฉะนั้นถือว่ายังไม่ได้รับการจัดฝึกหัดแล้วก็อบรมนะครับประเภทสำรอง ต่อไป2นะครับประเภทประจำกองก็คือสมาชิกที่ได้รับการฝึกหัดและอบรมและก็บรรจุอยู่ในอัตรากำลังคำว่าบรรจุอยู่ในอัตรากำลังนะครับจังหวัดจะต้องมีการจัดทำแผนอัตรากำลังแผนบรรจุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คืออส.ที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณปัจจุบันนั่นเองสมาชิกกองอาสา
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของคลิปในวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านรับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้นะครับเผื่อว่าในคลิปหน้านะครับจะได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกหรือนะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาได้สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ